ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ช่วงนี้ก็ห่างหายไปดนพี่น้องเอ้ย บ่ได้พบกันหลายมื้อเติบเลย 4-5 มื้อเลยบ่ได้เอาคลิปลงทุกคน บ่ได้ขึ้น ผู้ขึ้นผานะช่วงนี้ก็ เอามาหน้าทุกคนย่าน้ำไหน้ำหน้าตอนนี้ ไปเฮ็ดโหตะกร้าตอนนี้ตกกล้าเลย ฝนตกนะ 2-3 มื้อเนี่ยตกที่ติดเลย มื้อนี้ก็ว่าสิไปมัดโหตะกร้าทุกคน มัดบ่ทันแล้วซ้ำมัดเมื่อวานเนี่ยมื้อนี้ว่าสิไปซ้ำให้มันแล้ว มันมีป่าขึ้นเนี่ยนะแถวหน้าว่าสิไปตึกเบื้องป่าเนี่ยทุกคน ป่ามันขึ้นมาไข่ ความจริงก็บ่เป็นตาจับดอกยามนี้แต่บ่มีของกินทุกคน ป่ามันแพ้พันธุ์ ยามนี้ป่ามันไข่บ่เป็นตาจับคันเป็นไปได้นะมันเป็นไปบ่ได้แล้วบ่มีของกินทุกคน ไปเบื้องหน้าเฮาทุกคน ทางก็ ทางสบายแต่ทางใหญ่อะทุกคน พอแวะไปฮอดทางน้อยก็โอ้ยเหมือนปานขี้ตม นี่เป็นโขห้อยปอด ห้วยแคมบ้านเฮานี่ โอ้เขากำลังไถหน้า โอ้น้ำมั่งกลางหน้าแล้วนี่ทุกคน พอฝนตกมากก็มีชีวิตชีวาได้แบบนี้ ชาวบ้านเขาไถหน้าตกกา นี่เป็นชาวบ้านเขาทุกคน กำลังไถหน้าตกกาเขา คนลงหน้าหลายแล้วคนนะ มีคนตกกานะส่งนี้ ไปหน้าเฮาก็ต้อง เส้นทางกับมืนขนาดไหนแบบนี้ บ่ได้พกอาวุธปืนมานะพี่น้องเอ้ย พกแต่แห่กับคองนี่ เอาไปตึกป่ามาเนี่ย หดหน้าไปที่เรียบร้อยทุกคน บ่แม่นหน้าที่เราเคยไป หายิ่งเลยทุกคน อันนี้เป็นหน้าอีกหน้าหนึ่ง หน้าตัวนั้นนะเป็นติดแคมดงหน้าตัวนั้น ตัวนี้บ่ค่อยมีดงไปแต่ก็มีอยู่ นกกดหลายขนาดทำมายามเสาร์ ไปเบิ่งตะกร้าเฮา โดบก่อน ตะกร้าเฮาก็ยังอีกห้าวหนึ่ง มัดไปแล้ว3ห้าวทุกคน เฮ็ด4ห้าว พอโง่ควายบ่บุเข้านะ มีสีสันแล้วฝนตกแล้วนี่ ให้หน้าก็มีน้ำเลย เดี๋ยวหอยโข่งก็ออกมาทุกคน ต้มหอยโข่งแซ่บได้ยามนี่ นี่เป็นไม้ไผ่เฮา มาเฮ็ดห้าวโหนี่ นี่เป็นตะกร้าเฮา ยังบ่ทันแล้วเด้อคน ซ้ำนี้เนี่ยโง่ควายดองเขาสบาย ใส่4ห้าวนะ นี่ก็ได้2-3ห้าว นี่ ยังบ่ทันเอาซักอะไรทุกคนบ่ได้ว่าน เอาซักเราก็ป้อนเข้าป้อนเข้าลงไป ป้อนกาเข้าลงไป ประมาณ 5-6 มื้อน่าจะออกนะ หากระแตะเงาะตอนนี้ฮะ โอ้แดดเริ่มมาทุกคน ไปเดี๋ยวไปว่านเบิ่งป่าก่อน ม่อนเที่ยวเห็นป่า ไปว่านแห่เอาป่าก่อนทุกคน แห่ก็แห่คาดทุกคนเอ้ย จักป่าละอยู่จักบ่แหละ แห่หนูกัดนี่จักมันกัดตอนใด นี่เป็นคลองทุกคน มาใส่ป่า เอามามือก้อนๆมันเป็นป่าสายหองทุกคนนะ หองนี่นะมันไหลลงไปหาห้วยใหญ่นะ ป่าบืนเนี่ยฝนตกสองมือติด ป่าบืนขึ้นมามักกะลายนะ น้ำบกกว้างไปเลยนะอยู่ในทางนี่ อยู่ในแคมทางขึ้นไปนี่ น่าจะเป็นป่าสะแง่งนะ นี่สายหองทุกคน ป่ามันสิบืนขึ้นมาแต่พวก โอ้โหน้อยแต่นะมันมีห้วยใหญ่นะอยู่หลุมพุ่น นี่ป่านะคน ป่าลายเท่าไหร่ เห็นโนดป่าสะแง่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ โอ้โนดป่าทุกคน โอ้ยันแต่มีไม้ลายเลยทุกคนเอ้ย แต่ไม้อะไร อ่านไม้อะไร โอ้ ปูนไม้ถอนบักใหญ่ ตายตายตาย มีแต่ไหมทุกคนเอ้ย มันแห่หาดทุกคนเลย แห่มันคาดนะมันบ่ค่อยอยู่ ที่ตัวเดียว ปลาสะแง่งคน นี่เงี้ยงได้ปลานี่ปลาเก็บได้ โอ้ปลากดบ่แม่นปลาสะแง่งนี่คน ปลากด เป็นปลากดน้อยทุกคน ป่าหลายนะแต่ว่าแห่เขาคาด ไม่ค่อยติดนะ หาได้ปลากดตัวหนึ่งทุกคน ลุ้นต่อทุกคนลุ้นต่อ เก็บปลาก่อน เราได้ปลา2-3ตัวตอนนี้ มีแต่ใบตองพี่น้องเอ้ย จะได้ปลากินอยู่บ่น้อมัน ปลากด ปลากดไม่เลยคนนี้ ได้ปลากดอีกแล้ว ได้ขี้เงินอะไรก็ปลานะ ได้ปลากดอีกแล้ว มันใบตองทุกคนฝนตกไหม ใบตองลายลีลอ นี่น้ำก็บ่ได้ลายแต่มีแต่ซ้ำนี่ ตัวที่3ทุกคนปลากดคือเก้า เพิ่งได้ตัวที่3 ได้ปลาเข่งทุกคน ปลากดบักหลายๆจะไปใส่เบิดละ ปลาเข่ง หรือว่าปลาหมอนั่นแหละ มีแต่ปลากดล้วนๆทุกคน โอ้ยปลาอย่างอื่นเลยนะ สลายได้ปลากด <coughs> ตัวใหญ่เติบ นี่ ไปแกงแซ่บๆมาแรง เก็บก่อน ไป ปลาเสริมทุกคน นี่เป็นปลาเสริมนี่ ปลาฝนตกไม่ไหม้แล้วปลานี่ยังแซ่บเลยล่ะนี่ โอ้ หลายตัวเต็มเลยทุกคน ไปลุยต่อ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ทุกคนปลาขอตัวนี้ ซ้ำแขนแล้วตัวนี้พอจะได้เพิ่นนะ เขาได้เอาไม้ถังเอามันเข้าขี้หินตัวนี้ จะเอามาเสื้อแห่โอ้โห โอ้โห หมานปลาคอใหญ่แล้วมันนี้ทุกคน โอ้ ได้แต่ปลากดมึงได้ปลาคอใหญ่บัดนี้ มาแล้วมาแล้ว เก็บก่อน รอบนี้ปลาดุกทุกคน ตัวยังใหญ่เลยปลาดุกหน้าได้นี่ เหมือนปลาดุกเหลงเลยทุกคนนี่เหลืองเอิ่มเติมเลย ปลาดุกหน้าสดๆเลยแหละนี่ เหมือนปลาเหลงนี่ทุกคนนี่ปลาหนองเลยนี่ โอ้ เต็มกำเลยทุกคนนี่ สั้นตึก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 เลย รู้สึกว่าได้หลายเติบแล้วตอนนี้ทุกคนหนักคลองเลย นี่ปลาดุก มาเนาะปลาดุกนะมันนี้นะ เอาหักเหงละ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย น้ำจนคุ้นมันคนนี่เอาโกนอยู่นี่ผู้เดียว บ่ได้กว้างไปเลยนะ จักน้อยช่วงจักครึ่งชั่วโมงพอ เดี๋ยวโกนต่อนะ เขาล่นจะน้ำคุ้นมาเลย ได้ทั้งปลาคอได้ทั้งปลากดได้ทั้งปลาดุกตอนนี้ ได้ทั้งปลาเสริมปลาเข่งคน ปลากระบอกก็ได้อยู่นี่ เอา ตึกปลาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ได้พอกินแรงอยู่ เบิ้งเสื้อผ้านี่ม่อมแม่มหมด น้ำฝนตกไหมทุกคน คือน้ำชานมเลยนะ ให้เบิ่งผลงานทุกคน น่าจะพ่อได้กินแรงอยู่ เท่ให้เบิ่งผลงานกันทุกคนนะ นี่ โอ้โหปลาดุกออกมาก่อน โอ้โอ้โอ้นี่ นี่คนเบิ้ง คนเบิ้ง ปลาเข่งก็มีนี่ โอ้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 โว้โว้ปลาขอออกมาน้ำหลังนี่ ยังบ่หมด นี่ปลากระเดิดก็มีนี่ ว้าว ว้าวโอ้โหไปใสไปใส ปลาเสริมก็มีทุกคนนี่ แซ่บจะได้ปลาเสริมมาเดี๋ยวซิเมื่อแกงมาไง แกงสักหน่อยก็ปลากดใช่ไหมเลยนี่ ป้าคน เกือบเต็มหม้อนะ ใส่ข้องนี่ถึงข้อมันแล้วนะ นี่ปลาเสริมปลาดุกนี่ ปลาดุกหน้านี่ งั้นปลาดุกเหลงใช่ไหม โอ้เปลี่ยนสีตอนเท่าได้นั่นสีเหลืองอำเติมนี่ก็สีคือน้ำเลย เปลี่ยนมาเป็นสีดำๆแล้วป่ะนี่ โอ้ ป่าธรรมชาติล้วนๆทุกคนเลย แซ่บแน่นอนมาเลยนะแกงนะ ว่าสิแกงเอามาแรงมันหลากหลายป่านะมีทั้งป่าขาวก็มี ปลาเข่งก็มี เอ้า เอาตึกป่าขึ้นมากอะสิได้ไปมัดโหตะกร้าแล้วก็สิได้เมื่อทุกคน สิได้หาอาบน้ำก็ได้หาน้ำอยู่ห้วยพุ่นละมีห้วยอยู่ ไปล้างสาสางโตกันบ่ได้ดอก ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ต้นจนจบคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องเท่านี้ก่อนขอโตไปล้างโตกันทุกคน